สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เล็กจะมาเก็บน้อยหน่า นี่ น้อยหน่าปลูกเอง ปลูกมาหลายปีแล้วค่ะ ปีนี้แหละเพิ่งจะติดลูก ด้วยความที่ว่าแบบมันอยู่ร่มนะคะ ดู เนี่ยค่ะ มัน มันไม่แดด มันก็เลยไม่ค่อยดกเนาะ ก็จะมีได้แดดตอนเช้า ใส่ปุ๋ยไปค่ะ เนี่ยให้เรามาสังเกตว่า เออ อย่างเงี้ย เนี่ย ตาของน้อยหน่าน่ะ คือ มันตึงเต็มที่มันโตอะค่ะ มันใหญ่อะ ก็เก็บได้เลยเนาะ เนี่ยค่ะ ขั้วเหนียวด้วยนะ อันนี้น่าจะเป็นน้อยหน่าหนังค่ะ เดี๋ยวเล็กจะเก็บใส่ถังนี้ไว้ อยู่สูงก็มีนะท่านผู้ชม เมื่อวานก็เก็บไป เมื่อวานก็เก็บไปเนี่ยค่ะ ลูกไม่ใหญ่แต่ว่าน่าจะอร่อย น่าจะหวานมาก อันนี้ปลูกแบบอินทรีย์เลยนะคะ น้อยหน่าไม่ค่อยมีแบบ มันจะมีที่แบบว่าเป็น เป็นแบบเพลี้ย เพลี้ยแป้งนะท่านผู้ชมขาวๆอ่ะ ที่มากวน แต่อันนี้ยังไม่มา เราต้องรีบเก็บก่อน เดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะได้เยอะไหม ต้นที่บ้านก็มี ที่บ้านจะลูกใหญ่นะคะ เนี่ยลูกเล็กๆแบบเนี้ย ข้างในก็มีเนื้อนะ เนี่ยค่ะ เอาไปบ่ม เอาไปวางไว้นะคะ เดี๋ยวมันก็สุก เดี๋ยวมันก็นิ่มเอง นี่ นี่ไง มันจะมีเพียแป้ง เราไม่ได้ฉีดยานะ เพียแป้ง โห อันนี้ลูกใหญ่ค่ะท่านผู้ชม ลูกใหญ่อยู่นะ ว่าไปไม่ดกหรอ ข้างบนก็เยอะอยู่นะ เล็กจะเก็บให้ดูว่าสรุปแล้วมันได้ยังไง ปลูกไม่ยากค่ะ ไม่ค่อยได้ดูแลอะไรใส่ปุ๋ย นี่ขนาดไม่ค่อยรดน้ำนะ ไม่ตาย ไม่ตาย โอ้ อันนี้ลูกใหญ่ค่ะ แป๊บเดียว นี่นี่นี่ค่ะ ลูกใหญ่ นี่ อันนี้คือโตเต็มที่ตึงๆละ ถ้า ถ้าน้อยหน่ามีดำๆแบบเนี้ยให้เก็บได้เลยนะ นี่คือแก่จัดนะคะ นี่สวย โห สวยค่ะ เดี๋ยวจะเอาไปปลูกที่มันแดดๆเนาะ นี่นี่นี่ลูกนี้ก็สวยท่านผู้ชมเยอะเหมือนกันนะนี่ อุ้ยสวย สวยค่ะ สวย ดูสิ เนี่ย เดี๋ยวเก็บไว้ก่อนบางลูกก็ให้มันแบบ ตึงเต็มที่ก่อนเนี่ยอันนี้ก็ลูกใหญ่ แต่น่าจะโตได้อีกนะ เยอะอยู่นะ เยอะอยู่นะคะซ่อนอยู่เนี่ย ตอนออกดอกอะเยอะมาก มันก็ร่วงไปนะคะแบบประมาณว่า คือคงจะแบบว่าเออ แม่จะรักษาลูกได้ดูแลลูกได้ขนาดไหนเขาก็ร่วงไปนะคะท่านผู้ชมเนี่ยเล็กๆก็เอาหวานนะ เดี๋ยวจะมา ชิมให้ดูนะว่ามันเป็นยังไง สูงนะข้างบนน่ะ เยอะเลยแหละ เก็บสนุกเลยค่ะ เนอะ นี่ เดี๋ยวขอเก็บก่อนนะ อืมเต็มกระแป๋งเล็กๆพอดีนะคะ นี่ มีทั้งลูกเล็กลูกใหญ่เนาะ เนี่ยปลูกแบบอินทรีย์ก็จะได้ประมาณนี้แต่ที่บ้านแต่ที่บ้านคือรดด้วยน้ำซาวข้าวแบบ ลูกใหญ่มากนะคะอาจจะคนละพันธุ์กัน เนี่ยได้แค่นี้ก็สุดยอดแล้วค่ะน้อยหน่า น้อยหน่า เนี่ยค่ะ น่าจะหวานนะท่านผู้ชมรอให้สุกก่อนเนาะ สวยมากเลย